ถ่ายดีมากทั้งกลางวันกลางคืนถ่ายเซลฟี่ใช้ได้เลยนะครับไม่ได้ใช้ได้ต้องเรียกว่าดีเลยดีกว่าเพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ที่เขาทำมาเนี่ยนะครับจะมีการเกลี่ยผิวให้ค่อนข้างดีการทำหน้าชัดหลังเบลอดีเลยนะครับอันนี้ดีทั้งตัวฮาร์ดแวร์ที่ใส่มาเพิ่มดีทั้งซอฟต์แวร์ที่เคยทำมาดีอยู่แล้ว PUBG เองเนี่ย setting ปรับได้ค่อนข้างต่ำพูดได้ก่อนใน rate ราคานี้นะครับคุณควรจะปรับ เอช ดี อาร์ frame rate สูงหรือว่าปรับ เอช ดี และ frame rate Ultra ได้แล้วตัวนี้ปรับได้แค่ เอช ดี แล้วก็ frame rate สูงเท่านั้น คือถ้าเกิดว่าคุณเทียบ rate ราคานี้เนี่ย setting คุณสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ แต่ถามว่าเล่นลื่นไหมก็ได้เล่นลื่นนะครับสบายๆด้วยแรมมันเยอะด้วย storage มันเยอะ ด้วยเกมมันก็ไม่ได้ดึง performance อะไรมากมายขนาดนั้น
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีพี่ป้านาสวัสดีทุกคนนะครับนี่พวกผมตั้มครับกลับมาพบกับการรีวิวสมาร์ทโฟนนะครับจากฝั่ง Oppo ชื่อรุ่นว่า OPPO Reno สาม Pro นะครับชื่อมันยาวยาวเหลือเกินเป็นรุ่นที่หลายๆคนเห็นราคาเปิดตัวกันแล้วขนลุกขนชันกันเลยทีเดียวนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตกใจมาก ราคานี้กะซื้อเรือดำน้ำหรืออย่างไรนะครับก็เปิดมาด้วยราคาที่ร้อนแรง <laughs> แรงเกินนะครับแรงเกินจริงๆแล้วผมบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้จะช่วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปด่าตอนท้ายๆเหมือนกันแต่ว่าอยากจะบอกว่าตอนนี้มันมีเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาใช่ปะหลายๆแบรนด์ที่เปิดตัวช่วงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นแบรนด์จีนคุณลองสังเกตดูแล้วกันเขาจะเปิดมาด้วยราคาที่ค่อนข้างที่จะโหดนิดนึงเสี่ยวมี่ที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ยนะครับโอ้โหมันเทพเจ้าแห่งราคาถูกเปิดราคามีสิบในบ้านเรามาเนี่ยโอ้โหแม่งแพงกว่ามีสิบ Pro เมืองนอกอีกอะผมเห็นแล้วแบบโอ้ช็อกนะครับหรือแม้กระทั่ง Oppo เปิดราคา OPPO Reno สาม Pro มานะครับโอ้โหช็อกทั้งบางนะครับเปิดมาด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย อ่ะทั้งทั้งที่ผมกะในใจผมเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิป unbox ไปน่าจะเออกะไว้กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โห หมื่นห้าพัน มันยังยังเหนื่อยอ่ะเข้าใจไหมนี่เปิดมา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย โอ้โหตายนะครับขี้แตกแน่นอนนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวด้วยคำว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แล้วกันนะครับอีกอย่างหนึ่งทีนี้ก่อนที่จะไปเล่ารีวิวกันนะครับแน่นอนนะครับสมาร์ทโฟนมันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อกับโอเปอเรเตอร์อย่างเช่น True เอ ไอ เอส ดี แท็ก คุณจะสามารถซื้อได้ด้วยราคาแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากตึงมือหน่อยนะครับก็เหลือประมาณสักหมื่นหนึ่งนะครับหรือว่าเหลือประมาณสัก หมื่นสองพัน อยู่ที่ว่าคุณจะใช้รายเดือนเท่าไหร่เริ่มตั้งแต่หกร้อยเก้าสิบเก้าจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับก่อนที่จะไปเล่ารีวิวกูฝากไว้หลายอันเหลือเกินนะครับอยากจะบอกว่าสเปคถ้าเกิดว่าคุณไป search ใน Google นะครับมันจะมีหลายๆเว็บที่ยังไม่ได้ edit ข้อมูลอยู่ง่ายๆเว็บใหญ่ๆในบ้านเราหลายๆเว็บยังขึ้นจอ เก้าสิบเฮิร์ตซ์อยู่เลยไม่ใช่จอ เก้าสิบเฮิร์ตซ์นะคือผมเล่าไปแล้วในคลิปพรีวิวไม่อยากจะพูดซ้ำแต่ว่าสเปคในบ้านเรากับสเปคที่ต่างประเทศจะไม่เหมือนกันแจ้งไว้ก่อนนะครับอย่าไปดูเลขสเปคใน Google ผิดอันใน Shopee จะมีร้านนอกที่เอาของต่างประเทศเข้ามาซึ่งอันนั้นเนี่ยมันราคาตัวประกันหน้าจอแตกมันไม่มีประกันศูนย์ไทยไม่มีนะครับดังนั้นถ้าเกิดพังขึ้นมา คุณต้องบินกลับไปซ่อมที่จีนนะ ระวังดีๆนะครับระวังดีๆ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานผมแปะลิงก์ไว้แล้วกันข้างล่าง ถ้าเกิดอยากจะซื้อหรืออยากไปดูสเปคที่มันถูกต้องจริงๆเนี่ยที่อยู่ในช็อป Lazada หรืออยู่ในช็อป Shopee เนี่ยกดเข้าไปดูข้างล่าง อันนี้ชัวร์สุดนะครับ มันยังมีหลายๆเว็บที่ใส่ข้อมูลผิดอยู่นะอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับอ่ะทีนี้เข้าเนื้อเรื่องของเราต่อดีกว่าออกทะเลเยอะเหลือเกินนะครับ OPPO Reno สาม Pro เนี่ยนะครับตัวนี้ผมไปใช้งานมานะครับประมาณเป็นเดือนนะครับ test ทั้งกล้อง test ทั้งเกม test ทั้งเรื่องของ performance อย่างเช่น fast charge หรืออะไรก็ตามแต่ค่อนข้างเต็มเหนียวตรงนั้น ดูไว้แล้วประกอบการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับ rate ราคาใกล้เคียงกันด้วยในตอนท้ายๆเนาะอ่ะโอเค เริ่มจากตัวฟีเจอร์ก่อนแล้วกันนะครับ rate ราคา หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้มีฟีเจอร์อะไรบ้างที่มันเหนือกว่าชาวบ้านเขา หนึ่งละกล้องหน้าคู่นะครับสองสแกนนิ้วใต้จอ สาม มี fast charge สามสิบ วัตต์มาให้ในกล่องเลยนะครับสี่มีเลนส์หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็มีเลนส์ไฮบริดซูมมาให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ซูมได้ไกลมากอันนี้บอกไว้ก่อนแค่นี้ ฟีเจอร์หลักๆแค่นั้น ความแรงเทียบกับ rate ราคานี้แล้ว ผมถือว่าแรงน้อยที่สุดเลย ให้ Helio พี เก้าสิบห้า มาใน rate ราคา หมื่นแปดพันเก้าร้อย โอ้โห ช็อก ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะซื้อไปเล่นเกมครับ ฟีเจอร์เกี่ยวกับการเล่นเกมไม่มี มีแค่ตัว Game Space ซึ่งซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่ากับการที่คุณยัด ซี พี ยู แรงๆกว่านี้มาให้ ถ้าเกี่ยวฟีเจอร์การใช้งานทั่วไปมันมีครบครับ ง่ายๆ แค่นั้นนะครับ เพราะด้วยราคามันด้วยนึกออกไหมเรื่องของสแกนนิ้วใต้จออันนี้เป็นเวอร์ชันสามแล้วนะครับ สแกนนิ้วใต้จอเขาค่อนข้างเร็วนะครับ จอให้มาเป็น Super AMOLED นะ rate ราคานี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Super AMOLED กันแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นฟีเจอร์โดดเด่นอะไรมากมายนักนะครับ พอร์ต Type C แจ็ค สามจุดห้า มิล กล้อง หกสิบสี่ ล้าน กล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้านอะไรเงี้ย ซึ่งโดยปกติกล้องหลังชาวบ้านเขา rate ราคานี้ก็จะความละเอียดประมาณนี้ แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยอันนี้เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่เขาใส่มาให้คือเขาใส่กล้องหน้าคู่มานะครับ ตัวหนึ่งเนี่ย สี่สิบสี่ ล้าน ตัวหนึ่งเป็นเลนส์ depth นะครับ หลายๆคนเห็นกล้องหน้าคู่วู้มันเป็นกล้อง ultra wide หรือเปล่าวะพี่ ไม่ใช่นะครับ เป็นเลนส์ depth เอาไว้ช่วยวัดระยะหน้าชัดหลังเบลอ รวมถึงตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องหน้าตัวเดียวนะครับที่จะสามารถถ่ายตัว Ultra Night Mode ได้ในกล้องหน้า อันนี้เขาโม้มานะ ซึ่งไปใช้งานจริงมามันก็ดีแหละนะครับ อันนี้เพราะว่าด้วยเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่แล้วก็ผมไปลองใช้ตัววิดีโอที่ทำหน้าชัดหลังเบลอมานะครับ ตัวนี้ผมชอบนะ เพราะว่าปกติกล้องหน้าเวลาทำหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับ มันจะมีการตัดขอบขอบขาดขาดโดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอกลางคืนอะไรเงี้ย มันจะมัวทันทีเลยนะครับ ตัดขอบก็ไม่ค่อยเนียนละ อันเนี้ยดีนะครับ ดังนั้นเหมาะสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่จบ <laughs> ฟีเจอร์ไม่มีอะไรเลย rate ราคานี้สั้นๆ ง่ายๆนะครับโซเชียลมีเดียตัวนี้ Facebook ไลน์ จี พวกนี้ลื่นๆนะครับสบายๆ คุณเล่นไปเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ ด้วยแรมที่มันให้มาเยอะแรมแปดแรมสองร้อยยี่สิบหกกิกนะครับ ดังนั้นถ้าถามผมว่ามันลื่นไหมลื่นอยู่แล้วนะครับ ตัว panel หน้าจอนะครับเป็น Super AMOLED เวลา touch เวลาแตะเวลาปัดซ้ายปัดขวาอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างตามมือ อีกอันหนึงก็คือเรื่องของมอเตอร์สั่น ซึ่งเป็นปัญหามาอย่างยาวนานนะครับ ใครที่ไม่ได้ชอบ feeling การแตะแล้วสั่นเหมือนผม อันนี้แล้วแต่คุณ คุณอาจจะไม่รู้สึกซีเรียสอะไรแต่ผมซีเรียส <laughs> ผมก็ต้องบอกในมุมมองผมว่ามอเตอร์สั่นมันไม่ค่อยดี แต่ว่าโอเคตัวนี้เวลามันเซตมาจากโรงงานเนี่ยนะครับมันจะปิดมอเตอร์สั่นให้เลย เรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับตอนนี้สบายๆนะไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับดูหนังเนี่ยด้วยหน้าจอที่มันใหญ่ มากๆนะครับด้วยตัวแบตเตอรี่ที่มันอึดมากๆเนี่ยผมดูหนังดู Netflix ดู YouTube มาเนี่ยวันหนึ่งสบายๆนะครับไม่หมดนะตัว Security ด้านในเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณจะซื้อไปดู Netflix คุณสามารถที่จะดูได้เต็มความละเอียดคือ Full เอช ดี เอช ดี อาร์ ได้เลย แถมเวลาคุณกางใน Netflix เนี่ยนะครับมันยังเต็มหน้าจอด้วยนะบางทีแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณดูหนังที่มันจอยาวๆ อย่างพวก Sherlock Holmes อย่างพวก Avenger อะไรเงี้ยเวลาคุณกางปึ้งเนี่ยมันจะเต็มหน้าจอพอดีด้วยว่าสัดส่วนจอมันเป็น ยี่สิบต่อเก้า นะครับเป็นสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับหนังที่เขาทำมาจะมีระบบการตัดขอบบนขอบล่างให้ อันนี้ถือว่าดีมากผมชอบดังนั้นใครจะซื้อไปดู Netflix กดได้เลยนะครับตามสบายส่วนใครจะซื้อไปดู YouTube ครับเหลือๆนะครับ YouTube มันไม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจตัว แอล วัน แอล สาม แอล หก หรือแล้วก็กดปึ๊กปักปึ๊กปักไปเสร็จเรียบร้อยเลย ทีนี้เรื่องของการฟังเพลงหรือว่าเวลาคุณดูหนังแล้วคุณอยากได้อรรถรสนะครับผมจะบอกให้ว่าตัวนี้ลำโพงมันพอได้ มันไม่ได้ดีเวอร์วังอลังล้านแปดอะไรขนาดนั้นนะครับใน rate ราคาเต็มกว่า หมื่นเก้าพัน ไม่ได้สำหรับผมนะไม่ได้ ราคานี้ลำโพงติดเครื่องควรจะดีกว่านี้แล้ว เพราะว่าลำโพงยังเป็นลำโพงเดี่ยวอยู่นะครับเสียงก็ดีระดับพวกราคาหลักหมื่นอ่ะมันไม่ใช่ราคาหมื่นปลายนึกออกไหมถ้าคุณไลฟ์สไตล์คล้ายๆผมคือเวลาเข้าห้องน้ำชอบเปิดเพลงฟัง หรือว่าเวลาดูหนังไม่ชอบใส่หูฟังมันอู้อี้ชอบตั้งอย่างนี้แล้วดูอันเนี้ยไม่ได้ในส่วนตัวผมนะ แต่ข้อดีคือมันมีแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่นะครับ rate ราคานี้หลายๆเครื่องก็ตัดแจ็ค สามจุดห้า มิลออกแล้วเหลือแค่ตัว Type C อันเนี้ยเสียบ Type C ได้แล้วก็เสียบแจ็ค สามจุดห้า มิลได้เผื่อใครอยากจะฟังเพลงแบบใช้สายสมัยเก่าอยู่ไม่ต้องหาแปลงนะครับ แต่ก็เป็นข้อดีเล็กๆ น้อยๆอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าลำโพงมันควรจะดีกว่านี้ โอเค ด้านในเขาให้ระบบเสียงดีๆ มาให้โดบง Dolby Atmos ซึ่งผมไม่สนใจนะครับ ไม่ว่าคุณจะให้เลขสเปคอะไรมาใช้งานจริงยังไง ผมจะเล่าอย่างนั้น อันเนี้ยชื่นชมในเรื่องของการดูหนัง ชื่นชมในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียแต่การฟังเพลงหรือว่าการใช้ลำโพงในการดูหนังเนี่ยอันนี้แย่มากนะครับคะแนนแปดเต็มสิบ บอกไว้ก่อนว่าตัวเมืองนอกเนี่ยให้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาแล้วนะครับ บ้านเราจอยังเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ แต่ว่า panel เป็น Super AMOLED เหมือนกันวันนี้ต้องแจ้งไว้นะเผื่อบางคนไปดูเลขสเปคมาแล้วคาดหวังว่า เฮ้ยโหราคานี้มันก็พอคุ้มอยู่นะพี่ มันได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ ไม่ได้ ถัดไปเรื่องของกล้องนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยให้มาทั้งหมด หก ตัวนะครับ กล้องหน้า สอง หลังอีกสี่นะเดี๋ยวผมเริ่มจากกล้องหน้าก่อนแล้วกันเพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยเป็นจุดขายเขาเลย กล้องหน้าคู่ สี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็บวก สอง ล้าน depth หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเป็นกล้องเลนส์ ultra wide ใช่ไหมอีกตัวหนึ่ง ผมเองก็คิดแบบนั้นในตอนแรกนะครับ สรุปคือเป็นเลนส์ depth ครับ เอาไว้ช่วยทำหน้าชัดหลังเบลอให้มันดีขึ้น แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยเซนเซอร์เขาค่อนข้างใหญ่นะครับหนึ่งต่อ สองจุดแปด นิ้ว เวลาคุณเอาไปใช้ถ่ายรูปภาพนะครับ ผมเล่าภาพนิ่งก่อนแล้วกันนะครับ ถ่ายดีมากทั้งกลางวันกลางคืน ถ่ายเซลฟี่ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ได้ ต้องเรียกว่าดีเลยดีกว่า เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ที่เขาทำมาเนี่ยนะครับจะมีการเกลี่ยผิวให้ค่อนข้างดี การทำหน้าชัดหลังเบลอดีเลยนะครับ อันนี้ดีทั้งตัวฮาร์ดแวร์ที่ใส่มาเพิ่มดีทั้งซอฟต์แวร์ที่เคยทำมาดีอยู่แล้ว งานวิดีโอในกล้องหน้านะครับสามารถจะถ่ายได้ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม อันนี้คือจุดพิจารณาอย่างหนึ่งละหนึ่งละคือ Quality มันไม่ได้ คุณจะต้องเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรมแล้วอย่างน้อยๆ หรือ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแล้วอย่างน้อยๆ สมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นที่เปิดมา rate ราคานี้โดยส่วนใหญ่นะครับเขาให้เป็น โฟร์ เค กันหมดแล้ว เอา Samsung ให้มาแล้ว Xiaomi ให้มาแล้ว มันไม่ได้แล้วอ่ะ นี่ปี สองพันยี่สิบ แล้วมันควรจะเป็น standard ได้แล้ว กล้องหลังคุณก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ทำไมกล้องหน้าคุณถึงถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม bitrate อันนี้สำคัญมากนะครับ bitrate ของงานวิดีโอมันยังไม่ละเอียดเท่ากับพวกสมาร์ทโฟนหมื่นปลายด้วยกัน แต่ frame rate ดีไหมดีนะ เก็บแสงดีไหมดีนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือเวลาคุณถ่ายกลางคืน frame rate ไม่ drop แล้วนะครับ มีการดัน noise ขึ้นมา มีการทำอะไรก็ได้ที่ให้ frame rate มันยังคงอยู่ สามสิบ frame rate ก็ชื่นชมในเรื่องของ frame rate แต่ว่าข้อติมันคือ bitrate แล้วก็คุณภาพยังไม่ได้กับ rate ราคาหมื่นปลายเกือบเกือบสองหมื่นนะครับต้องแจ้งไว้ตรงๆนะ กล้องหลังนะครับให้มาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ มีเลนส์หกสิบสี่ ล้านนะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับหนึ่งต่อ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ ใหญ่พอสมควรเลย เลนส์สิบสาม ล้าน telephoto นะครับ แล้วก็เลนส์แปด ล้าน ultra wide เลนส์สอง ล้าน mono ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้งานมาเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ อันนี้ไปใช้งานจริงมาเนี่ย ถ้าเทียบกับ rate ราคาหมื่นปลายอีกแล้ว <laughs> rate ราคาหมื่นปลายในภาพนิ่งพอได้ เรื่องของการทำ เอช ดี อาร์ นั่นนู่นนี่ใช้ได้เลย เรื่องของการถ่ายหน้าชัดหลังเบลออันนี้ดีเลย เรื่องของการถ่ายภาพวิว ภาพสัตว์ ภาพกลางคืน โหมดนั่นนู่นนี่นะครับ เท่าที่ไปถ่ายเล่นมาเนี่ยสำหรับผมผมโอเคมาก ไม่มีข้อติ ผมจะไปติตรงเลนส์ ultra wide เขาผมรู้สึกว่าเวลาถ่ายกลางคืนเนี่ย ultra wide มันจะมืดค่อนข้างเยอะไปหน่อย คือผมโอเคผมเข้าใจเลนส์ ultra wide เนี่ยมันจะมันจะมืดกว่าปกติอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมืดมากกว่านั้นอีกประมาณสักหนึ่ง stop นะครับ เวลาไปใช้งานจริงเนี่ยคุณจะต้องคอยเปิดโหมดกลางคืนอยู่ตลอดเวลา แล้วโหมดกลางคืนของเลนส์ ultra wide ก็ไม่ได้ช่วยให้มันสว่างขึ้นมากมายนักในภาพนิ่ง แต่ว่าเลนส์หกสิบสี่ ล้านที่ให้มาเนี่ยตัวหลักเนี่ยนะครับ อันนี้ดีถ่ายสวยนะครับ ภาพค่อนข้างชัด กลางคืนดีเลย โหมดกลางคืนใช้งานได้ดีนะครับ โหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านให้มาดีไหม ก็อาจจะดี แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ หกสิบสี่ ล้านที่เป็นโหมดแบบเต็มความละเอียดมันผมยังไม่เคยใช้เลย ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ได auto ยิงปับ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 ไปนะครับ เลนส์ซูมค่อนข้างดีนะ มีซอฟต์แวร์ที่เข้ามาช่วยทำเกี่ยวกับเลนส์ซูมด้วยนะครับ ก็คือว่าเวลาคุณใช้งานวิดีโอ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม คุณจะสามารถใช้เลนส์ได้ทุกเลนส์เลย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide เลื่อนกลับไปเป็นเลนส์ Normal แล้วก็เลื่อนกลับไปเป็นเลนส์ tele หรือว่าถ่ายภาพนิ่งก็เหมือนกัน คุณสามารถ select ได้นะครับ อันนี้ผมชอบ คือเลนส์ทุกเลนส์เนี่ยมันสามารถใช้พร้อมกันได้หมด รวมถึงเลนส์ Ultra Wide เองก็ยังมี Auto Focus มาให้ด้วยนะครับสามารถจะถ่าย macro ได้กับเลนส์ Ultra Wide เลนส์อีก สอง ล้านก็คือเลนส์ mono ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปใช้อะไร เลนส์ mono คือเลนส์ขาวดำอาจจะเอาไว้ช่วยทำ เอช ดี อาร์ มั้ง ไม่รู้ ผมไม่ได้ใช้ ส่วนตัวผมโอเค ผมพอใจกับเลนส์ราคานี้นะครับ อาจจะให้สักแปดเต็มสิบ คือไม่ได้ดีเวอร์วังแบบหูราคานี้แม่งอันดับหนึ่งเลยอะไรไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเพียงพอสำหรับเลนส์ราคานี้แล้ว งานวิดีโอนะครับเขาสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ โฟร์ เค กับเลนส์ main หลักคือเลนส์หกสิบสี่ ล้าน ส่วนเลนส์อื่นอย่างเช่นเลนส์ Ultra Wide หรือว่าเลนส์ซูมอะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถใช้ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้น หกสิบ เฟรมยังไม่ได้เลยต้องแจ้งไว้ก่อน เลนส์ main หลัก โฟร์ เค เป็นยังไงบ้างดีไหมก็โอเคนะครับ auto focus ใช้ได้นะครับไม่ได้แย่แล้วก็สีสันค่อนข้างดีเลย โฟร์ เค สามสิบ ที่เขาเปิดให้คุณใช้งานเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้งานกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อี เอ เอส ได้ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีอาการแบบย้วยๆบ้างนิดหน่อยเวลาคุณ move เร็วๆมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เร็วมากๆแบบว่าแค่ถือถ่ายแฟนเดินกินข้าวเที่ยวตามเยาวราชอะไรประมาณนี้คุณก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคุณ action มากๆแบบโอ้โหจุกจุกจุกขึ้นแบบขึ้นเขาลงห้วยหรือว่าปั่นจักรยานเล่นอะไรเงี้ยโอเคมันมีตัวซอฟต์แวร์ที่ช่วยในเรื่องของการทำกันสั่นอยู่คือ Ultra Steady สองจุดศูนย์ นะครับเวอร์ชันใหม่ของเขาผมไปลองใช้งานจริงมาแล้วตัวนี้ผมว่ามันยังไม่ได้มันยังมีอาการย้วยๆอยู่จะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์หรืออะไรก็ตามแต่แต่สำหรับผมซูเปอร์กันสั่นมันอะยังไม่ได้สำหรับผมนะยังไม่ได้ rate ราคานี้นะครับคุณอย่าลืมนะคุณเปิดมา หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคู่แข่งคุณเก่งกว่าคุณเยอะนะครับใน rate ราคานี้ผมต้องแจ้งกันตรงๆเลยงานวิดีโอเวลาคุณเอาไปถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนเลนส์มันจะมีการเปลี่ยนของตัวสีเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างเวลาคุณไปถ่ายกลางคืนเงี้ยเลนส์ main หลักมันสว่างเพราะมันเก็บแสงได้เยอะถูกป่ะพอคุณสวิตช์กลับไปเป็นเลนส์ ultra wide ปุ๊บมันมืดแบบคนละเรื่องเลยนะครับมืดมากพอกลับไปเป็นเลนส์ซูมปุ๊บเนี่ย white balance เปลี่ยนแล้วจากอมเหลืองก็ไปติดอมฟ้าแทนคือถ้าเกิดว่าคุณจะไปทำงานวิดีโอจริงจังครับไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมไม่ใช่ filmmaker ไม่ใช่ยูทูบเบอร์แบบถ่ายลง TikTok ถ่ายลง Instagram เฉยๆอะไรเงี้ยได้นะครับมันไม่มีปัญหาสรุปคะแนนในเรื่องของกล้องทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอนะครับภาพนิ่งกล้องหน้าผมให้สิบ สิบอยู่แล้วไม่ติภาพนิ่งกล้องหลังผมให้สักเก้าเต็มสิบแล้วกันก็ไม่รู้จะติอะไรคือมันทำงานมาได้ดีหมดทุกโหมดนะครับส่วนงานวิดีโองานวิดีโอในกล้องหน้าเนี่ยผมให้สักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันคือคุณได้คะแนนในเรื่องของวิดีโอที่มันทำหน้าชัดหลังเบลอดีๆนะแต่ว่าคุณภาพคุณไม่ได้ bitrate คุณไม่ได้กับ rate ราคานี้ถ้าคุณไปเทียบกับพวกราคา หนึ่งหมื่น บาทเอ้ยคุณสู้ได้แต่ถ้าเกิดคุณเทียบกับราคาเกือบเกือบ สองหมื่น บาทคุณสู้ไม่ได้อันไหนดีผมก็จะบอกดีอันไหนไม่ดีผมก็จะต้องบอกไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปแล้วแล้วมันไม่ดีคุณก็จะมาด่าผมถ้าเกิดว่ามันดีอะเออคุณปล่อยผ่านแต่ถ้าเกิดมันไม่ดีจริงคุณก็จะย้อนกลับมาโอ๊ยควายเถือกมึงรีวิวอะไรวะเนี่ยไม่เห็นจริงเลยโอ้ต้องบอกไว้นะครับส่วนงานวิดีโอกล้องหลังผมให้แปดเต็มสิบแล้วกัน rate ราคานี้หลายๆตัวก็ถ่ายได้ประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาถ่าย โฟร์ เค หกสิบ กันได้แล้วนะครับหรือไม่ก็เขาถ่าย โฟร์ เค กันได้ทุกเลนส์แล้วอันนี้ยัง fix อยู่แค่เลนส์หลักการเก็บเสียงก็กลางๆดังนั้นถ้าเกิดจะเอาไปใช้งานวิดีโอแบบจริงจังเป็นบล็อกเกอร์ไม่แนะนำจบนะครับแค่นี้ถัดไปนะครับเรื่องของการเล่นเกมบ้าง Helio พี เก้าสิบห้า นะครับหลายๆคน คิดว่ามันคงเล่นเกมไม่ได้อันนี้ผมไป test มาผมคิดเหมือนกันเอาไป test มาจริงๆมันก็โอเคนะในความรู้สึกผมที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันตั้งแต่เริ่มต้น <laughs> นึกออกไหมอันนั้นคือความรู้สึกผมก่อนผมเล่าก่อนผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลยเห็นสเปคปุ๊บ Helio พี เก้าสิบห้า ซีรีส์ G ก็ไม่ใช่ ขนาด G เนี่ย G ผมยังไว้ใจอยู่แค่ตัวเดียวคือ Helio จี เก้าสิบ ที แล้ว พี เก้าสิบห้า มันต่ำกว่า จี เก้าสิบ ที ด้วยซ้ำอ่ะแล้ว จี เก้าสิบห้า เนี่ยหรือว่า Helio จี เก้าสิบ ที เนี่ยนะครับเวลาเขาขายกันเขาขายราคาแค่หมื่นเดียวเอง หมื่นหนึ่ง เจ็ดพัน แปดพัน อันเนี้ยต่ำกว่านั้นอีกอะมาโผล่ได้ไงใน rate ราคาเกือบ สองหมื่น งงมาก หรือ rate ราคานี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไม่สนใจใยดี Helio คุณอยากจะไปดู Snapdragon โอ้โห นี่พี่ได้ Snapdragon แปดสี่ห้า แปดห้าห้า ด้วยซ้ำนะครับราคานี้ผมเล่าก่อนหรือ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ด้วยซ้ำหรืออย่างขี้หมูขี้หมาเลย เจ็ดสามศูนย์ จี ซึ่งมันคนละเรื่องกันเลยนะครับกับ ซี พี ยู ตัวนี้คนละฝั่งโลกกันเลยอันเนี้ยถ้าคุณจะซื้อมาเน้น ซี พี ยู เน้นเล่นเกมราคานี้ครับ หลับตาจิ้มเลยครับเพียบมันเยอะมากถ้าเกิดว่าเล่นเกมเนี่ยราคานี้นะคะแนนเอาแค่แบบยังไม่ทันเล่นนะผมให้เลยห้าเต็มสิบคือไม่น่าซื้อเลยสำหรับการเล่นเกมใน rate ราคาเกือบ สองหมื่น บาทโอเคเราคุยกันแล้วนะทีนี้ถ้าคุณยังอยากจะซื้อจะเอาอะมันโอ้โหมันเนี่ยพี่ผมใช้รายเดือนอยู่เนี่ยเขาลดเยอะของแถมเยอะคนขายน่ารักอยากได้ <laughs> ได้พี่ผมไป test มาให้แล้วนะครับอันนี้ในขณะที่คุณยอมรับแล้วนะว่ามันมีหลายตัวเลยราคานี้ที่ซื้อดีกว่าถ้าคุณจะซื้อไปเล่น ROV ผมบอกเลยแม่งปรับได้ดีกว่า เจ็ดหนึ่งศูนย์ ด้วยปรับได้ดีกว่า เจ็ดสองศูนย์ จี ด้วยนะครับงงมากอ๋อ <laughs> ไหนพี่ตอนแรกมึงบอกไม่สู้ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ไงใช่แต่ ROV คุณอย่าลืมนะครับเขาจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับประเทศเดียวกันน่ะนึกออกไหม ROV มาจากจีนใช่ป่ะ MediaTek ก็มาจากจีนดังนั้นแอปหรืออะไรก็ตามแต่มันจะ setting ได้สูงมากนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับปรับเนี่ยโอ้โหภาพแม่งสุดเลยอ่ะต่ำกลางสูงแล้วก็สูงมากซึ่งปกติถ้าเกิดว่าคุณอยากไปเล่น Snapdragon มันจะต้องเป็นสูงเท่านั้นใน rate ราคานี้หรือจะต้องเป็นซีรีส์แปดคุณถึงจะปรับสูงมากได้เปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับเล่นไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นเฉยๆนะครับลื่นๆสบายๆแม้กระทั่งเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปคุณอย่าลืมนะครับว่าเขาให้แรมมาแปด storage มาอีกสองร้อยห้าสิบหกกิกแถมเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีกดังนั้นคุณจะเล่นไปบันทึกหน้าจอไปสบายๆหายห่วง ROV ผม test มาแล้วนะครับไม่มีปัญหาเล่นไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ROV ลดไปประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเล่นไปครึ่งหนึ่งแล้วก็บันทึกหน้าจออีกครึ่งหนึ่งแบตเตอรี่ลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมที่สอง PUBG PUBG เองเนี่ย setting ปรับได้ค่อนข้างต่ำพูดได้ก่อนใน rate ราคานี้นะครับคุณควรจะปรับ เอช ดี อาร์ frame rate สูงหรือว่าปรับ เอช ดี และ frame rate Ultra ได้แล้วตัวนี้ปรับได้แค่ เอช ดี แล้วก็ frame rate สูงเท่านั้นคือถ้าเกิดว่าคุณเทียบ rate ราคานี้เนี่ย setting คุณสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้แต่ถามว่าเล่นลื่นไหมก็ได้เล่นลื่นนะครับสบายๆด้วยแรมมันเยอะด้วย storage มันเยอะด้วยเกมมันก็ไม่ได้ดึง performance อะไรมากมายขนาดนั้นดังนั้นถามว่าไปเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับก็ผมจะแนะนำให้ปรับสมดุลแล้วก็ไปเปิด frame rate ที่เป็น Extreme เอาอันนี้เล่นลื่นๆฟินๆเลยแต่ถามว่าเราซื้อมือถือราคา สองหมื่น มาหรือหมื่นปลายมา เพื่อที่จะเปิดภาพสมดุลเหรอ ผมคนหนึ่งไม่ ผมบอกก่อน <laughs> ผมซื้อหมื่นปลายมาเนี่ยผมคาดหวังแล้ว หรือต่อให้ติดโปรก็ตามผมก็คาดหวังละ เฮ้ย มันควรจะปรับ เอช ดี แล้ว frame rate เป็น Ultra ได้ดิ หรือ frame rate ควรจะเป็น Extreme ด้วยซ้ำ ราคานี้มันน่าน้อยใจนะ ถ้าเราซื้อมาด้วยราคาเต็มอ่ะ มันน้อยใจแน่นอน คุณหูแม่งแบบ เห็นเพื่อนปรับภาพสวยๆ แล้วเรากลับมาดูตัวเอง จอเราก็สวย แบตเราก็อึด fast charge เราก็มี ทำไมเราถึงปรับ setting ได้ไม่เท่าเพื่อนวะ อะไรเงี้ยก็จะเกิด question มาขึ้นมาในใจนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเล่นเกม PUBG แบตเตอรี่จะลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นคือการเล่นไปครึ่งหนึ่งแล้วก็บันทึกหน้าจอครึ่งหนึ่งใน หนึ่ง ชั่วโมง แบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าอยู่ใน range standard ไม่ได้ drop มาก ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่า ROV เนี่ยจะประหยัดกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงนะครับ สุดท้ายนะครับเกมที่กินกราฟิกหนักๆ อย่าง Call of Duty นะครับ Call of Duty เนี่ยอันนี้ลื่น เวลาเล่นเนี่ยรู้สึกได้ว่าลื่นมากนะครับ แต่ว่ากราฟิกที่ปรับได้ก็จะเป็นระดับสูงเท่านั้น สมมุติว่า Call of Duty มีทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ ตัวนี้ปรับได้แค่ระดับ สาม ซึ่งโดยปกติ rate ราคานี้คุณจะต้องปรับได้ระดับ สี่ แล้ว นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาในเรื่องของการเล่นเกมในเรื่องของคุณภาพที่ออกมา ก็ประมาณนี้ แต่เล่นได้ลื่นนะ ผมแค่บ่นเฉยๆว่า setting มันปรับได้น้อยนะครับ บางทีเราอยากเสพความฟินของภาพ เอฟเฟกต์หมอกระบงระเบิด มันไม่ได้โชว์อะไรขนาดนั้นเลยนะครับ บอกไว้ก่อน อันนี้แจ้งไว้ตรงๆเนาะ เล่นไป หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกันเลยครับ กับ PUBG ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เล่นไปด้วย บันทึกหน้าจอไปด้วยครึ่งหนึ่ง สรุปในเรื่องของการเล่นเกมถามว่า rate ราคานี้เล่นเกมได้ไหมเล่นได้ ไม่มีปัญหาสักเกม แต่ว่าปรับได้แค่ระดับกลางค่อนไปทางสูงเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ rate ราคานี้ควรจะสูงจนถึงสูงมากหรือสูงสุดแล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็แจ้งไว้ แบตเตอรี่ลดปกตินะครับ ไม่ได้ลดสูงมากหรือว่าไม่ได้ลดต่ำมาก สุดท้ายนะครับเรื่องแบตเตอรี่ความร้อนแล้วก็ จี พี เอส การนำทางนะครับนี่ผมเปิดแอป จี พี เอส Test รอไว้อยู่แล้วนะ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปใช้ในเรื่องของการนำทางนะครับ จี พี เอส ตัวนี้จับได้ค่อนข้างเยอะและค่อนข้างเร็วด้วย คือถ้าเกิดมันเปิดมาด้วย rate ราคาสักหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยผมจะอวยเรื่องนี้ แต่อันเนี้ยมันไม่มีอะไรพิเศษ เพราะ rate ราคานี้ชาวบ้านเขาก็จับมันได้เร็วจับมันได้แม่นปกติอยู่แล้วนะครับนั้นก็ถือว่าเป็น standard เนาะจับ จี พี เอส ได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเท่าที่ผมไปลอง test มาเนี่ย ตัวเนี้ยจับพวกกาลิเลโอหรืออะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ คือคือจับได้ค่อนข้างเยอะเนี่ย จับได้ประมาณ ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัวอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นเรื่องของ จี พี เอส การนำทาง ใครจะซื้อไปแล้วนำทางหรือว่าเป็น Grab หรือว่าเอาไปใช้ลอดใต้ทางด่วนบ่อยๆอะไรเงี้ยโอเค ใช้ได้อย่างเงี้ยไม่มีปัญหา แบตเตอรี่ใช้งานได้วันหนึ่งสบายๆนะครับไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่าจะเอาไปเล่นเกมนะครับอยู่ได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ ห้าถึงหก ชั่วโมงโดยประมาณ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเล่น ROV เนี่ยจะอึดเป็นพิเศษ มีการเปิดโหมด Game Space มีการตัดสายตัดเสียงรบกวนอะไรเงี้ยอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับในโหมด Game Space นะ fast charge ที่ให้มานะครับสามสิบ วัตต์ ถามว่าเทียบกับ rate ราคานี้ดีไหมดีนะ rate ราคานี้โดยปกตินะครับหมื่นปลายๆเนี่ยมักจะให้ ยี่สิบ สิบห้า วัตต์มา หรือ ยี่สิบเจ็ด วัตต์มา ห้าสิบ เองก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าน้อย มีแค่รุ่น สอง รุ่นเองมั้ง โดยปกติอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์กัน ตัวเนี้ยเกิน standard ชาวบ้านเข้ามานะครับ ก็โอเค สามสิบ วัตต์นะครับ VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เขาเคลมมาว่าตัวเนี้ยสามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาที ผมไป test มาแล้วนะครับ ก็โอเคตามเคลมมาไม่ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นาทีแต่อย่างใดนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ บางคนรีบๆอย่างผมเป็นผู้ชายเงี้ย ตื่นมาต่อออกไปข้างนอกแล้วอ่ะอาบน้ำ ยี่สิบ นาที ปุ้งป้างปุ้งป้าง แต่งตัวปุ๊บปั๊บปั๊บถอดสลักไปเลย ยี่สิบ นาทีครับ ได้แบตครึ่งหนึ่ง โอเคนะ อุ่นใจใช้งานได้วันหนึ่งสบายๆอยู่แล้วนะครับ แบบไม่อึดอัดมาก หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากชาร์จ ให้เต็มนะครับ ด้วยระยะเวลาชาร์จให้เต็มเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณสัก ห้าสิบ กว่านาทีเอง สรุป OPPO Reno สาม Pro น่าซื้อไหมเหรอกับ rate ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าถามผมนะ ไม่ค่อย ยกเว้นว่าคุณจะชอบเซลฟี่กล้องหน้าดีๆ ยกเว้นว่าคุณจะชอบแบรนด์ Oppo ยกเว้นว่าคุณจะชอบเรื่องของการ fast charge ยกเว้นว่าคุณอยากจะได้ของแถมที่เป็นประกันหน้าจอแตกมูลค่า หกพัน บาท ยกเว้นว่าคุณจะชอบรายเดือนที่เขาพ่วงกับโปรโมชั่นตัวนี้แล้วมันพอดีกับงบประมาณคุณก็ควรได้ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเงินสดซื้อแบบไม่ได้ประกันหน้าจอแตก ผมว่าไม่ค่อยคุ้ม คือแม้ว่าเขาจะให้แรมแปดหรือรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกมานะครับ แม้ว่าเขาจะให้กล้องหน้าคู่มา แม้ว่าเขาจะให้เลนส์หกสิบสี่ ล้านมาในกล้องหลัง หรือว่าเลนส์ ultra wide เลนส์ซูมอะไรเงี้ยครับ ด้วย rate ราคานี้มันควรจะต้องดีกว่านี้ มันทำให้ผมค่อนข้างผิดหวัง ตั้งแต่ราคาและมันทำให้อย่างอื่นเนี่ยมันพอมันไปใช้งานด้วยคำว่า rate ราคาเกือบเกือบ สองหมื่น ปุ๊บเนี่ยความคาดหวังเรามันเป็นอีกระดับหนึ่งละ อีก step หนึ่งเลย ดังนั้นผลออกมาเป็นยังไงก็เล่าไปสู่กันฟังกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ไปซื้อได้ พ่วงโปรอันนี้น่าซื้ออยู่นะครับ ของแถมก็จะมีเรื่องประกันหน้าจอแตก พวกกระเป๋านั่นนู่นนี่อย่างที่เล่าไปนะครับ ส่วนใครจะใช้งานเรื่องของการเล่นเกมกับงานวิดีโอเรามองตัวเลือกอื่นครับ ตัวนี้ไม่เหมาะกับคุณแน่นอน ผมตรงๆแมนๆคุยกันนะครับ อ่ะ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับ OPPO Reno สาม Pro นะครับ อยากให้เรา test อะไรเพิ่มเติมอย่างกล้องอย่างเกมเงี้ยเรา test เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ลองกดเข้าดูได้ข้างล่างนะครับ เผื่อใครอยากไปดูเพิ่มเติมเนาะ เจอใหม่ในคลิปหน้า ผมตั้มกับ OPPO Reno สาม Pro ขอลาไปก่อนละกันนะครับ เจอใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดี เชฟเรียว